ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โชต้าคืนชีพ นูนเยสคมกริบ เจาะ 5 ข้อลิเวอร์พูลทุบเบิร์นลี่เกมพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างดุดันในแมตช์บุกชนะเบิร์นลี่ 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันอังคารที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยหงส์แดงแทบจะครองเกมได้ตลอดและสร้างโอกาสได้มากมาย แต่จังหวะการจบสกอร์ยังขาดความเฉียบคม ขณะที่แนวรับของทีมมีการเล่นผิดพลาดกันไปบ้าง และทำให้ทีมเกือบเสียประตู แต่สุดท้ายก็สามารถเอาตัวรอดได้ ที่สำคัญแมตช์นี้ดาร์วิน นูนเญซกลับมาทำประตูได้สำเร็จหลังเท้าบอดไปถึง 12 เกม ขณะที่ดิโอโก้ โชต้าหายเจ็บปุ๊บกลับมายิงประตูปั๊บ ถือเป็นเรื่องดีสำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ได้แนวรุกกลับมาครบสมบูรณ์อีกครั้ง 1. คืนชีพโชต้า การได้ดิโอโก้ โชต้ากลับคืนทีมเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมสำหรับคล็อปป์อย่างมาก เพราะนั่นทำให้เขาสามารถจัดแนวรุกได้หลากหลายมากขึ้น ที่สำคัญในยามคับขันดาวเตะชาวโปรตุเกสมักจะลงมาแก้ไขปัญหาได้เสมอ โชต้าพลาดลงสนามให้กับทัพหงส์แดงนับตั้งแต่ที่ได้รับบาดเจ็บต้นขาในแมตช์เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แน่นอนว่าการไม่มีเขาอยู่ในขุมกำลังทำให้นายใหญ่ชาวเยอรมันมักจะต้องเจอกับปัญหาในการจัดวางผู้เล่นแนวรุก สำหรับกับเบิร์นลี่การเห็นโชต้านั่งอยู่ในซุ้มมานั่งสำรอง ถือเป็นเรื่องดีมากๆ เพราะหากถึงเวลาที่ทีมต้องการประตูและแนวรุกฟอร์มฝืด การส่งดาวเตะแดนฝอยทองลงสนาม มักจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้เสมอ กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสลงสนามในนาทีที่ 84 และใช้เวลาแค่ 6 นาทีก็สามารถส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้อย่างยอดเยี่ยม ที่สำคัญการจบสกอร์ของโชต้าแสดงให้เห็นว่าเขายังคงมีความเฉียบคม แม้จะร้างสนามไปเกือบเดือนก็ตาม ส่วนโคดี้กัคโปกับหลุยส์ ดิอาซถือว่าผลงานอยู่ในระดับมาตรฐานสำหรับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แม้จะมีจังหวะหวือหวาและสร้างปัญหาให้กับเกมรับเจ้าบ้าน แต่ผลงานโดยรวมถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน 2. นูนเยสพัฒนาจบสกอร์หลังจากที่โดนวิจารณ์เรื่องการจบสกอร์มาตลอด แต่ดาร์วิน นูนเญซพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และในเกมนี้เขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการจบสกอร์ที่คมกริบเหมือนกับตอนเล่นให้ทีมชาติอุรุกวัยเป็นยังไง นูนเยสเท้าบอดมานาน 12 เกมติดต่อกันแล้ว และแน่นอนว่าเขาตกเป็นเป้าโจมตีจากบรรดากูรูลูกหนัง แต่สิ่งที่ดาวเตะชาวอุรุกวัยแสดงให้เห็นก็คือการมีส่วนร่วมกับเกม และวิ่งไล่บอลช่วยทีม รวมทั้งมีจังหวะแอสซิสต์ให้เห็นอยู่บ่อยๆ ในเกมกับเบิร์นลี่เจ้าตัวได้แสดงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมในการจบสกอร์ด้วยจังหวะการยิงนอกกรอบที่สุดเฉียบคม ที่สำคัญยังเป็นการยิงนอกกรอบในระดับสโมสรเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2021 สมัยที่ยังเล่นให้กับเบนฟิก้า แมตช์นี้นูนเยสแสดงให้เห็นจุดเด่นหลายเรื่องทั้งการยืนหาตำแหน่งได้ดี การวิ่งไล่บอลทุกจังหวะ พยายามที่จะเชื่อมเกมในแนวรุก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่มีอยู่ในตัวเขามากยิ่งขึ้น 3. ค้นพบแบ็กซ้ายคนใหม่ ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเป็นสิ่งที่คู่กับหงส์แดงในช่วงหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สำหรับซีซั่นนี้พวกเขาต้องเจอกับปัญหาใหญ่นั่นก็คือ การขาดแบ็กซ้ายคนสำคัญไปทั้งสองคน แอนดรู โรเบิร์ตสันต้องเข้ารับการผ่าตัดไหล่พักยาวกว่า 3 เดือน ขณะที่คอสตาซีมีคาสก็เพิ่งจะดวงแตกบาดเจ็บไหล่จากจังหวะชนกับเจอร์เก้น คล็อปป์ในเกมเสมออาร์เซนอล 1-1 เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเหตุนี้คล็อปจำเป็นต้องใช้งานโจโกเมสให้ทำหน้าที่ดังกล่าว และกลายเป็นว่านักเตะสามารถสวมบทบาทนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม จุดเด่นของเขาก็คือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น แต่อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องการเติมเกมบุก การเปิดบอลริมเส้นและการจบสกอร์ อย่างไรก็ตามโกเมสถือเป็นยางอะไหล่ชั้นดีที่คล็อปกล้าตัดสินใจส่งเขาลงประจำการในตำแหน่งแบ็กซ้าย เพราะ2แมตช์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่านักเตะมีพัฒนาการขึ้น และเล่นได้อย่างคงเส้นคงวา ถ้าหากดาวเตะเลือดผู้ดีวัย 26 ปีสามารถพัฒนาในเรื่องการเล่นเกมรุก และการครอสบอลริมเส้นให้ดีขึ้น เชื่อว่าเขาจะเป็นตัวเลือกชั้นดีสำหรับคล็อปในตำแหน่งแบ็กซ้ายแน่นอน 4. เบอร์ลี่ไม่คมไม่งั้นลิเวอร์พูลอาจจะทำเกมรุกได้ดีแต่การจบสกอร์ยังขาดความแน่นอน แต่สำหรับเกมรับแม้ดูเหมือนจะเล่นได้อย่างเหนียวแน่น แต่ในบางจังหวะพวกเขาก็ทำผิดพลาดและเกือบเสียประตูเลยทีเดียวเดอะเรดมักจะเล่นค่อนข้างลนลานในหลายจังหวะ และทำให้เบอร์ลี่มีโอกาสได้จบสกอร์ โดยเฉพาะในครึ่งหลังทีมเยือนทำพลาดหลายครั้ง เดชะบุญที่เจ้าบ้านขาดความเฉียบคม ไม่อย่างนั้นสกอร์อาจไม่ใช่แบบนี้ จังหวะที่ลิเวอร์พูลน่าจะเสียประตูมากที่สุดคงหนีไม่พ้นตอนที่วาตารุเอนโดส่งบอลพลาดบริเวณเกือบกลางสนาม และเบอร์ลี่ได้หลุดไปจบสกอร์ แต่น่าเสียดายที่ยาขอบบรูนลาเส้นยิงเฉียดเสาออกไปนิดเดียวเท่านั้น ลองนึกภาพถ้าหากจังหวะที่ลิเวอร์พูลเล่นผิดพลาดเกิดขึ้นในการพบกับอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะต้องน้ำตาตกจากการเล่นที่หละหลวมแบบนี้ 5. จบปี 2023 ด้วยผลงานฮึกเหิม ตอนนี้ลิเวอร์พูลคือคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลแบบเต็มตัว หลังจากที่เก็บ 3 คะแนนในเกมนี้ทำให้ทีมขึ้นไปรั้งจ่าฝูงเรียบร้อยแล้ว โดยมี 42 คะแนนนำอาร์เซนอล 2 แต้ม แต่แข่งมากกว่า 1 นัด ตอนนี้เกมลีกผ่านไปครึ่งทางแล้ว แต่การลุ้นแชมป์ยังคงสนุกเร้าใจ แม้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะยังขาดการเล่นที่คงเส้นคงวาไปบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นของพวกเขาก็คือการเล่นด้วยจิตวิญญาณที่ฮึกเหิมและไม่เคยยอมแพ้ สำหรับปี 2023 ลิเวอร์พูลทำผลงานโดยรวมน่าประทับใจ โดยเฉพาะกับการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ พวกเขายังไม่แพ้ใครและเสมอ 2 แมตช์ในฤดูกาลนี้ ดังนั้นนี่คือจุดแข็งที่ทุกทีมต้องรู้สึกเกรงขามเมื่อต้องมาเยือนบ้านของหงส์แดง สิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับลิเวอร์พูลก็คือในช่วงต้นปี 2024 พวกเขามีโปรแกรมหนักพอสมควร และยังต้องขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างโมซาลาห์กับเอนโดที่ต้องไปรับใช้ทีมชาติ นั่นคือเรื่องที่คล็อปแอนโคต้องหาทางแก้ไขให้ได้ เพื่อโอกาสในการลุ้นแชมป์ยาวๆ ฟอร์มดีหลายคนนูนเยสยิงคม ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลเกมบุกสอยเบิร์นลี่ หงแดงลิเวอร์พูลขึ้นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกได้ตามเป้า หลังบุกไปพิชิตเบิร์นลี่ 2-0 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลควรชนะง่ายกว่านี้ หากไม่ยิงทิ้งยิงขว้าง รวมถึงไม่โดนริบสกอร์ และนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้น คล็อปป์แต่ละคนในแมตช์นี้ที่สังเวียนแข้งเทิร์ฟมัวร์ 11 ผู้เล่นตัวจริง อลิสซอน เบเกอร์ 6 คะแนน เจองานสบาย เป็นเกมที่ไม่ต้องออกแรงเซฟเลย เช่นอเล็กซานเดอร์อาโน 6 คะแนน ค่อนข้างเงียบเกมรับไม่มีอะไรผิดพลาด แต่เกมรุกก็ไม่ได้มีทีเด็ดจากลูกเปิดเช่นกัน เจเรลคอนซ่า 7 คะแนน ถือเป็นอีกเกมที่เล่นได้น่าพอใจ รับมือเกมรุกเจ้าถิ่นได้ดี ทั้งลูกกลางอากาศและภาคพื้นดิน เฟอร์กิลฟานไดกัปตันทีม 7 คะแนน ถึงแม้เจองานไม่ยากแต่ก็เล่นได้แข็งแกร่งตามมาตรฐานไว้ใจได้ โจโกเมส 7 คะแนน กลายเป็นเล่นได้อย่างมั่นใจกับบทบาทแบ็กซ้าย แข็งแกร่งในเกมรับ แถมขึ้นไปช่วยเกมรุกได้ค่อนข้างดีด้วย วาตารุเอนโด 6.5 คะแนน ฟอร์มโดยรวมถือว่า drop ลงไปจากนัดก่อนๆ ช่วงครึ่งหลังมีจังหวะจ่ายบอลพลาดจนทีมเกือบเสียประตู แต่หลังจากนั้นไม่นานเป็นคนช่วยตัดบอลแดนกลาง จนนำไปสู่การได้ประตู 2-0 ของทีม ฮาวิเอลเลียต 7 คะแนน ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริง และช่วยขับเคลื่อนเกมแดนกลางได้ดีทีเดียว เล่นง่าย ซึ่งน่าเสียดายที่ประตูของเจ้าตัวช่วงครึ่งหลังโดน VAR ริบสกอร์คืน ไรอันกราเฟนแบก 6 คะแนน ไม่ค่อยมี impact ต่อเกมบางครั้งเสียบอลง่ายไป โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 6.5 คะแนน มีส่วนร่วมกับเกมเยอะเหมือนเดิม แต่การจบสกอร์ค่อนข้างน่าผิดหวัง ดาร์วิน นูนเญซ 7.5 คะแนน จบสกอร์ประตู 1-0 ได้อย่างเฉียบขาด การเล่นโดยรวมมีประโยชน์ต่อทีม และมีความขยันเช่นเคย โคดี้กัคโป 7 คะแนน ยังคงขาดทีเด็ดในจังหวะสุดท้าย เล่นติดๆขัดๆอยู่บ้าง แต่ถือเป็นเกมที่เจ้าตัวประสานงานกับเพื่อนๆได้ดี และเป็นคนแอสซิสต์ให้นูนเยสกระทุ้งประตู 1-0 ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น เคอร์ติสโจนแทนกราเฟนแบกนาทีที่ 66 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ โดมินิค โซโบสไลแทนเอลเลียตนาทีที่ 67 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ หลุยส์ ดิอาซแทนกัคโปนาทีที่ 67 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แต่เป็นคนแอสซิสต์ให้โชต้ากดประตูปิดเกม ดิโก้โชต้าแทนนูนเยสนาทีที่ 84 7 คะแนน จบสกอร์ประตู 2-0 ได้อย่างเฉียบขาด หลังจากลงไปอยู่ในสนามแค่ 6 นาที ลุ้นเม็ด2เหนื่อย เจอร์เก้น คล็อปป์ชื่นใจลิเวอร์พูลสยบเบิร์นลี่ขึ้นนำฝูง คล็อปป์ยอมรับว่าลิเวอร์พูลต้องลุ้นกันหนักกว่าจะได้ประตูย้ำชัยชนะ แม้ดาร์วิน นูนเญซจะกดประตูเบิกร่องได้ตั้งแต่นาทีที่ 6 แต่กว่าที่หงส์แดงจะปิดเกมได้ก็ต้องรอจนถึงนาทีที่ 90 โดยมีดิโก้ โชต้าตัวสำรองลงไปซัดเพิ่มอีกเม็ดพาทีมกำชัยอย่างเด็ดขาด เราพยายามหาช่องทางตามแนวทางของลิเวอร์พูล และมันเหมือนว่าเราต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้า เราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เรานำแค่1-0 ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก ฟุตบอลเป็นแบบนี้ มันเป็นสถานการณ์ที่ยาก แต่ในที่สุดเราก็ได้สกอร์ 2-0 มันเป็นสุดยอดประตูจากดิโอโก้ โชต้าซึ่งมีลุ้นได้รางวัล Man of the Match เช่นเดียวกับวาตารุเอนโดซึ่งเล่นได้อย่างโดดเด่น คล็อปเอ่ยแม้เฟอร์กิล ฟาน ไดค์จะได้รางวัลดังกล่าวในเกมนี้ เราสร้างโอกาสได้มากมายแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่น เราเล่น 4 เกมใน 10 วัน และคุณต้องผ่านมันไปให้ได้ นักเตะจะได้เวลาพักผ่อนกับครอบครัว 2 วัน ประตูแรกยอดเยี่ยมมากโคดี้กัคโปเล่นได้ดี มีการประสานงานกันหลายหน กองหน้าต้องการสิ่งนี้และครั้งนี้บอลเข้าประตู รวมแล้วเราเล่นได้ดีอย่างที่เราต้องการ ดาร์วิน นูนเญซจบสกอร์ได้อย่างน่าทึ่ง แต่หากกองหน้ายิงประตูไม่ได้ ระบบทั้งหมดก็จะไม่เหมือนเดิม คุณจะตั้งคำถามถึงทุกเรื่อง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดี สำหรับประตูของฮาวิเอลเลียตที่ลิเวอร์พูลโดนปฏิเสธเนื่องจากโมซาลาห์ล้ำหน้า คล็อปเอ่ยว่ามีแต่คนที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลเท่านั้นที่ทำให้มันเป็นลูกล้ำหน้า มันบ้ามากเมื่อคุณได้เห็น ทำไมผู้ตัดสินถึงสร้างมุมมองของตัวเองแบบนั้น เราทุกคนดูฟุตบอลและเราต้องการผู้ตัดสิน แต่เราต้องการให้พวกเขาตีความกฎอย่างถูกต้อง ต่อข้อถามถึงการนำเป็นจ่าฝูงกุนซือดอยเอ่ยว่า แน่นอนว่ามันเยี่ยมมาก มันอาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ไม่มีปัญหา 42 แต้มมันอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราโอเคและเราอยู่ในจุดนี้แล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ